แผงกลางจะต้องทำให้ติด โอ ซี แน่ๆ ถ้าใส่ลงไปแล้วติด โอ ซี ก็ ก็แสดงว่าแผงกลางครับ หรือว่าแผงไฮโวลต์อ่ะ เราใส่แผงไฮโวลต์ก่อน นี่ครับ แผงไฮโวลต์นะ แผงไฮโวลต์นี่น่าจะยังไม่ทำงานอะไร เพราะว่า เพราะว่าตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่ได้ต่อไฟลงไป ไฮโวลต์ก็ไม่ทำงาน ก็น่าจะไม่ติด โอ ซี อะไร ต่อลงไปเฉยๆครับ ไฟ ไฟวิ่งลงไปที่ ที่รีเลย์ก็ยังไม่เข้าในชุดไฮโวลต์ครับ ถ้าเข้าชุดไฮโวลต์อาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เข้านะ อ่ะ ลองดูครับ กดนะ สาม สอง หนึ่ง เนี่ยครับ ไม่ติด โอ ซี มีไฟออกแน่นอน แต่ไฮโวลต์ไม่ทำงานครับ เนี่ย หนึ่ง ไฮโวลต์ไม่ทำงาน ไม่กระโดด เพราะว่า เพราะว่าไฟชุดนี้ครับ ไม่ลงไป ไม่ลงผ่านหม้อแปลง เขาจะเอาไฟสอง สอง สองตัวเนี้ยวิ่งเข้าหากันนะครับ ประมาณนั้นนะ เอาใส่เข้าไปครับ ปื๊ดเข้าไป อ่ะ ใส่เข้าไปแล้ว เอาไฮโวลต์ออก ถ้ากดแล้วแดงติดนะครับ ถ้ากดแล้วติดแดงเนี่ย แสดงว่าหม้อแปลงหรือว่าชุดแผงกลางมีปัญหาครับ เอาเปิดเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย ติด โอ ซี ครับ ติด โอ ซี โอเค รู้แล้วครับ รู้แล้ว ถ้าเราชำนาญเราเปิดเครื่องมาปั๊บ ดึงอันนี้ออกเลยครับ ดึงอันนี้ออกครั้งแรก เราก็ทดสอบได้เลยครับ เราจะรู้เลยว่าแผงไหนติด โอ ซี ไม่ติด โอ ซี ทันทีเลยนะ แต่เนี่ยผมพาไล่พาซ่อมตาม ตาม step ตาม step นะครับ ตาม step ตรงนี้นะครับ เราก็จะพื้นฐานเราจะแน่น เราก็จะซ่อมมาทีละขั้น ทีละขั้น ทีละขั้น ก็จะได้ไม่หลงทางนะครับ อ่ะ แผงกลางมีปัญหาครับ แผงกลางมีปัญหา ต่อไปแผงกลางคืออะไรครับ แผงกลางคือชุดไฟออก หรือว่าชุด output นะครับ ต่อมาเรามาตรวจสอบชุดไฟออกกันครับ ชุดไฟออกก็ติด โอ ซี ได้เหมือนกัน เชื่อมสักพักก็ติด โอ ซี เปิดแล้วก็ติด โอ ซี ทันที หรือไม่ก็ไฟออกหน้าเครื่องน้อย ก็เป็นชุดไฟออกได้เหมือนกัน อ่ะ หรือว่าแรงดันตก อันนี้คือ อันนี้คือ คือตัวเสียของเขาเลยนะครับ ของเราเกิดอะไรขึ้น เชื่อมไหม เชื่อมสักพักติด โอ ซี ไหม ไม่ใช่อาการนี้ ไฟออกหน้าเครื่องน้อยไหม ก็ไม่ใช่อาการนี้นะครับ อาการของเราคือเปิดปั๊บติด โอ ซี เลยนะครับ อ่ะ ชุดนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่ะ ลองดูครับ ดูขั้นตอนเลยนะ ข้ามเลยนะ ในขั้นตอนการตรวจซ่อมเลยนะครับ ขั้นตอนการตรวจซ่อมขั้นที่หนึ่ง ตรวจสอบไดโอดว่ารั่วช็อตหรือไม่ อ่า นะครับ ตรวจที่ตรงไหน ตรวจที่ตำแหน่งขั้วบวกขั้วลบหน้าเครื่อง หรือตรวจที่ตัวไดโอดโดยตรงนะครับ เราจะบอกอธิบายวิธีการตรวจสอบว่าทำยังไงนะครับ วัดยังไง อ่ะ ตรวจไดโอดครับ เอาไปตามเขานะ สรุปแล้วก็ตามผมนี่แหละ ผมเป็นคนทำ อ่ะโอเคครับไดโอดนะ ไดโอดครับเขาจะมีอยู่สาม สามขั้วหนึ่ง สอง สามเราใช้ขาสองนะครับเป็นหลักนะขากลางนะครับตั้งเป็นไดโอดนะครับตั้งเป็นไดโอดได้ เขาจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะอ่าใช้ได้ไหม อ่า ปิ๊กนะครับอ่า ศูนย์จุดสาม นะ อ่า ศูนย์จุดสาม นะครับ เนี่ย ศูนย์จุดสาม ด้านนี้ก็ ศูนย์จุดสาม ตรวจสอบตัวเดียวพอได้เลยเพราะว่าไดโอดทุกตัวเขาขนานกันครับหรือจะใครจะตรวจสอบเป็นโอห์มปี๊ดก็ได้ครับถ้าโอห์มปี๊ดเนี่ยถ้าไดโอดช็อตก็จะปี๊ดอย่างนี้เลยครับอ่าปี๊ดอย่างนี้เลยอันนี้ไม่ปี๊ดครับ อันนี้พี่ปี๊ดเพราะว่าเขาขาเดียวกันนะตกใจหมดลืมไปครับเนี่ย เอาขากลางเป็นหลักนะครับ จะมีไดโอดอยู่บางรุ่นบางเครื่องนะที่ที่ขึ้นเนี่ยที่วัดแล้วขึ้นทั้งสองข้างครับ ถ้าขึ้นทั้งสองข้างเนี่ยถ้าตัวเลขเขาเท่าๆกันทั้งสองข้างแสดงว่าไดโอดเขารั่วครับแต่ถ้าตัวหนึ่งขึ้นขึ้นตัวเลขหนึ่งตัวเลขอีกข้างหนึ่งขึ้นตัวเลขหนึ่งนะครับก็แสดงว่าเขาจะอยู่ในวงจรเขาไม่มีปัญหาอะไรครับอันนั้นค่อยว่ากันนะ อันนี้ตรวจสอบไดโอดแล้วอ่ะโอเคผ่านนะครับ ไปอย่างรวดเร็วหน่อยนะ อ่ะขั้นตอนต่อมานะครับเขาบอกว่าเมื่อเราตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยไดโอดไม่ช็อตไม่อะไรนี่ครับเขาให้ต่อต่อกลับคืนนะครับต่อกลับคืนแล้วก็ ดูว่าหลอดไฟที่หน้าเครื่องเนี่ยมีการติด โอ ซี ไหมหรือว่าวัดแรงดันที่หน้าเครื่องนะครับอ่ะลองต่อกลับคืนดูนะ อ่ะต่อกลับคืนต่อกลับคืนก็ในที่นี้ต่อกลับคืนนี่ก็ติด โอ ซี ทันทีนะครับต่อกลับคืนก็ติด โอ ซี อ่าตัวเอกสารที่เขียนมานี่ เขาก็จะบอกว่ามันจะมี มันจะมีสองกรณีก็คือกรณีที่ สองสาม กรณีก็คือว่ากรณีที่เปิดแล้วทำงานแล้วไฟไม่ได้ติด โอ ซี แต่ว่าแรงดันไฟตกนะครับเนี่ย เนี่ย ก็ดูนะครับตามนี้นะให้ดูว่าหลอดไฟที่หน้าเครื่องติดไหมถ้าไม่ติดนะครับหรือว่าใช้มิเตอร์วัดนะ ปกติจะต้องได้ ห้าสิบถึงหกสิบ โวลต์ถ้ามีไฟออกหลอดไฟต้องติดถ้าไม่มีไฟออกหลอดไฟก็จะไม่ติดหรือไม่แรงดันตกครับหรือไม่ติด โอ ซี แต่ในกรณีของเรานี่ติด โอ ซี ครับติด โอ ซี นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะอธิบายมานะครับอธิบายมาว่าถ้าแรงดันไม่ถึง สามสิบ โวลต์หรือนำไปเชื่อมแล้วติด โอ ซี หรือมีการติด โอ ซี ทันทีเนี่ยให้ไปดูข้อที่เจ็ดต่อครับข้อที่เจ็ดตรงนี้นะ สายสีแดงจะเป็นสายหม้อแปลงที่ต่อร่วมกันในวงจรนะครับต่อเข้าตามเดิมนะ แสดงว่าเราต้องทดสอบหม้อแปลงครับต่อมาต่อมาเขาให้ทดสอบหม้อแปลงครับหม้อแปลงนะ อ่ะ ตัวเอกสารผมยังเขียนไม่ครอบคลุมนะ เดี๋ยวผมจะต้องกลับไปแก้ใหม่นะครับ อ่ะเขาให้ทดสอบหม้อแปลงโดยที่บอกว่าสายสีแดงจะเป็นสายหม้อแปลงที่ต่อร่วมในวงจรต่อเข้าตามเดิมปกติไม่ต้องเอาออกพูดง่ายๆสายสีดำครับ สายสีดำนะ เนี่ยสายสีดำด้านนี้ ให้ปลดออกให้หมด แล้วนำกลับเข้าไปทีละเส้น เอาออกให้หมดแล้วใส่เข้าไปทีละเส้น ทดสอบทีละเส้นครับ ทดสอบทีละตัวนะ อ่ะ ลองดูครับ สมมุติว่า อ่า ตอนนี้เพื่อการถ่ายทำที่ที่ง่ายนะครับ ผมจะปลดสายหม้อแปลงสีแดงออกให้หมดก่อนนะ อ่ะ ปลดออกก่อนนะครับ ตอนนี้สงสัยที่สุดก็คือหม้อแปลงครับ หม้อแปลงอาจจะมีปัญหา ไม่มีไม่หม้อแปลงก็เป็นไดโอดครับ อ่ะ เอาออกให้หมดแล้วนะ ในหนังสือบอกว่าสายสีแดงนี่ต่อเข้าที่เดิมทุกตัวนะครับ ทุกทุกอันนะ เพราะว่าเขาเป็น common อันนี้เพื่อการถ่ายทำนะ ก็เลยทำให้ให้ดูง่ายๆอย่างนี้ อ่ะ เรียบร้อยครับ สายสีดำครับ สายสีดำเนี่ย ให้ใส่กลับที่เดิมทีละเส้น ปัญหาคือ capacitor ตัวนี้ตัวนี้ไฟไม่ออก หลักนี้ไม่ออก หลักนี้ไม่ออก เพราะฉะนั้นหลักนี้ออก เราก็ใส่หลักนี้แทนครับ สามตัวนี้ใส่ตัวไหนก็ได้ เพราะว่าไฟจะออกมาที่ capacitor สามตัวนี้ แต่ว่าในตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยน capacitor สองตัวนี้นะครับ อันนี้เข้าใจกันเบื้องต้นนะ ถ้าไปซ่อมเครื่องอื่นเนี่ย ถ้า capacitor ออกปกติเนี่ย เอาเอาเส้นไหนใส่ตรงไหนก็ได้สลับได้หมดนะครับ อ่ะ ลองดูครับ จะติดไหม จะติด โอ ซี ไหมนะครับ อ่ะ ในเอกสารไม่ได้บอกว่าให้ใส่หลอดไฟนะ แต่ผมใส่ให้ดูว่าให้หลอดไฟติดเท่านั้นเอง ถ้าหลอดไฟติดก็แสดงว่าไม่ติด โอ ซี ครับ แค่ดูง่ายๆ ดูง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้ดู โอ ซี ตรงนี้เลยก็ได้ อ่ะ เปิดครับ สาม สอง หนึ่ง เปิดแล้วนะ สายเส้นที่หนึ่งหม้อแปลงสีดำนะครับ สาม สอง หนึ่ง ติดนะครับ อ่า ติดคือไม่ติด โอ ซี นะ ใช้งานได้ โอ ซี ไม่ติดนะครับ ติดครับ สายเส้นที่สองครับ จะมองเห็นไหมสายเส้นที่สอง เส้นไหนล่ะ อ่า เส้นนี้ครับ เส้นนี้ครับ ใส่ไปนะ เส้นที่สองนะ เปิดครับ ทดสอบหม้อแปลงนะ หม้อแปลงเอาพุตนะครับ สาม สอง หนึ่ง ติดครับ ไม่ติดนะ ไม่ติดนะ ไม่ติด โอ ซี ปึ๊ด นะครับ โอเคนะครับ เส้นสุดท้ายครับ ถ้าไม่ติด โอ ซี งานเข้าครับ อาจจะเป็นหม้อแปลงเสีย หรือถ้าไม่มีตัวไหนติด โอ ซี ต้องย้อนกลับมาดูแผงไดครับ ตรวจละเอียดที่แผงไดวัดสัญญาณ scope หรือไม่ก็เปลี่ยนแผงไดให้หมดเลย เพราะว่าทำงานยิงแผงไดทำงานไม่ได้ก็ติด โอ ซี ได้ครับ นี่แหละครับ ถือว่าต้องละเอียดในทุกขั้นตอนนะ แต่เราถือว่าเราข้ามมาข้ามมาเช็คจุดนี้เลยก็ได้ ถ้าเราชำนาญแล้วนะครับ อ่ะ ต่อแล้วนะ สายสีสุดท้ายนะครับ หม้อแปลงเส้นสุดท้ายนะ ดูนะครับจะติด โอ ซี ไหม สาม สอง หนึ่ง โอเค ผมก็ลุ้นใจหายเหมือนกัน โอเค ติดแล้วครับ ติด โอ ซี นะ แสดงว่าหม้อแปลง หม้อแปลงหนึ่งเส้นมีปัญหาครับ หม้อแปลงหนึ่งเส้นมีปัญหา เนี่ย นะครับ อ่ะ ดูที่เอกสารครับคราวนี้ เอกสารเขาสรุปว่า ถ้าเสียบสายสีดำเส้นไหนแล้ว แรงดันหน้าเครื่องตกนะครับ หรือนะครับ คอมมาไว้ไฟ โอ ซี ติด หรือนำไปเชื่อมแล้วติด โอ ซี แปลว่า แปลว่าหม้อแปลงลูกนั้นมีปัญหา หรือว่าเส้นนั้นมีปัญหาครับ ต้องถอดชุดแผงบอร์ดกลางซ่อมต่อไป อ่า เนี่ยยังมีหมายเหตุนะครับ ให้ทดสอบหม้อแปลงทีละลูก โดยถอดสายสีดำออกแล้วต่อเข้าทีละเส้นตามภาพ นี่ครับ ชัดเจนนะ เดี๋ยวผมจะ จะเขียนตรงนี้ใหม่อีกรอบให้ให้ดูดีๆกว่านี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราสามารถตรวจสอบได้แล้วว่าการที่ติด โอ ซี เปิดเครื่องแล้วติด โอ ซี ทันทีเนี่ยเกิดจากหม้อแปลงนะครับ แต่ในเครื่องนี้กรณีคือเปิดเครื่องแล้วไม่ติด โอ ซี เพราะว่าเราไม่ได้สั่งงาน ถ้าเป็นเครื่องปกติเปิดปั๊บนี่เขาจะสั่งงานให้พุ่งไฟออกไปปกติเลยนะครับ แต่เครื่องนี้เป็นเครื่องพลาสมาหรือว่าเป็นเครื่องติ๊กก็ได้ เพราะว่าติ๊กนี่จะมีจะมีสวิตช์ต่อหน้าเครื่องให้กดนะครับ อันนี้ก็ถ้าผมกดค้างไว้เปิดปั๊บก็ติด โอ ซี ทันทีอยู่แล้วนะครับ ก็รู้แล้วว่าหม้อแปลงหนึ่งลูกนี้เสียนะครับ แต่ก็ต้องไปลุ้นต่อว่าเมื่อหม้อแปลงทำงานได้เรียบร้อยเนี่ย ชุดนี้ติดไหมนะครับ ชุดนี้เขาติดไหม ก็ลองดูครับ เราลองดูได้เลย ลองดูตอนนี้เขาจะทำงานได้ไหมอ่ะเสียบใส่เข้ามานะครับ ใช้หม้อแปลงหนึ่งลูกครับทำงาน ลองดูนะ หม้อแปลงหนึ่งลูกครับ จะทำงานได้ไหม ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เนี่ยอย่างนี้ครับ มี C สอง มี C สองตัวที่เสียก็ไม่เป็นไร ใช้ C หนึ่งตัว จะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ ลองดูครับ จะได้ไหม หรือจะตุ้มตามกันขึ้นมา จะมีการอาร์คไหม เนี่ยครับ โอเค ชัดเจนนะครับ หม้อแปลงหนึ่งลูกนะครับ หม้อแปลงหนึ่งลูกแล้วก็ แล้วก็ชุดไฮโวลต์นะครับ ถ้า ถ้าใส่แบบนี้แล้วครับ แล้วติด โอ ซี อยู่ แสดงว่าชุดไฮโวลต์มีปัญหาครับ อ่า ชุดไฮโวลต์มีปัญหานะ อ่ะ ดูชัดๆนะครับ ดูนะ เปิดแล้วนะ ติดติดไหม สาม สอง หนึ่ง เนี่ยครับ เนี่ย โอเค ผ่านนะครับ ถือว่าหม้อแปลงเสียนะครับ หม้อแปลงเสียไปหนึ่งลูกเท่านั้นเอง แล้วก็ระบบอะไรต่างๆทำงานได้หมดนะครับ อ่ะ ลองถอดสลับดูหน่อยนะ อันนี้หม้อแปลงเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ไม่ติด โอ ซี นะ อ่ะ ลองดูอีกเส้นหนึ่งครับ อีกเส้นหนึ่งเขาจะติด โอ ซี ไหม ลองดูครับ ใส่สีแดงให้ครบนะ เนี่ยอีกเส้นหนึ่งนะ อ่ะเปิดครับ ทำงานจริงหม้อแปลงอาจจะเสียอีกก็ได้นะครับอ้าวสามสองหนึ่ง โอเคไม่เสียนะครับ หม้อแปลงทั้งหมดสามลูกเสียไปหนึ่งลูกนะอันนี้คือชัดเจนแน่นอนนะ อ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมถอดหม้อแปลงแล้วก็ไปซ่อมชุดเอาพุตกันนะครับ เรามาดูแผงกลางกันนะครับหลังจากที่ผมถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่ให้เสียเวลานะผมก็ถอดเจ้าตัว หม้อแปลงความถี่สูงนี้ออกมาเรียบร้อยนะครับหน้าตาลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปกติก็ทำคลิปมาก็ไม่ค่อยได้ซ่อมเจ้าตัวแผงกลางสักเท่าไหร่นะครับเพราะส่วนหนึ่งหม้อแปลงนี่ก็เสียยากนะครับแต่ก็เสียได้นะ ชุดที่เห็นดำๆนี่ก็คือไดโอดนะครับเป็นไดโอด rectify ออกมานะ ก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็นจุกด้านบนนะครับที่รับไฟ รับไฟความถี่สูงตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เราเห็นกันบ่อยๆนะ ไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ก็จะต่อเป็น common นะครับต่อเป็น common อยู่ไอ้สามแดงนี่แหละครับเนี่ยสามแดงด้านนี้ด้วยอีกตัวหนึ่งนะต่อเป็น common ลงมานะครับ ก็หม้อแปลงด้านเข้าก็จะ common กันนะครับแล้วก็ไฟไฟแต่ละจุดนะครับเนี่ยไฟที่ผ่าน capacitor แต่ละตัวนี่หนึ่ง สอง สามนะครับก็หนึ่ง สอง สามตรงนี้นะครับสามเส้นตรงนี้นะ ก็จะมาที่สายสีดำ แต่ละตัวก็จะมาที่หม้อแปลงนะครับก็คือหม้อแปลงตัวนี้เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ใครยังมองภาพไม่ออกนะแต่แรกๆผมก็งงๆอยู่นะครับเนี่ยประมาณนี้นะ ส่วนหม้อแปลงเนี่ยเราก็จะไม่วัดนะครับเพราะว่าเราทดสอบจากขั้นตอนวิธีการที่แล้วนะครับ ถ้าวัดเนี่ยบางทีก็ไม่ได้เห็นผลอะไรเพราะว่าเขาเป็นหม้อแปลงความถี่สูงครับเวลาทำงานจริงๆเนี่ยความถี่เนี่ยเขาอาจจะกระโดดข้ามมากันหรือไม่ก็ช็อตรอบครับโดยประมาณนี้ ก็หม้อแปลงเนี่ย ขนาดของหม้อแปลงก็จะก็จะมีบอกนะครับ อย่างตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สี่สิบสอง อี อี อาร์ สี่สิบสองคูณสิบห้า นะครับ สี่สิบสองคูณสิบห้า นี่คือขนาดความกว้างความสูงของเขานะครับก็ ตัวนี้ก็จะเป็น สี่สิบสาม ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ จะตัวใหญ่ตัวสูงหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับส่วนตัวที่เราจะต้องดูก็คือจำนวนจำนวนรอบครับยี่สิบสี่รอบนะครับเข้ายี่สิบสี่รอบออกเก้ารอบครับเนี่ยเข้ายี่สิบสี่ออกเก้า ก็จะเท่าๆกันนะครับ ก็โอเคก็ใส่เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมก็ต่อสายแล้วนะครับก็ดึงสายเก่าของเขาออกแล้วก็ต่อใหม่เท่านั้นเองนะครับ อ่ะแล้วเราก็ เอาลงตรงนี้นะครับเอาลงตาม ระบบเดิมของเขานี่แหละนะครับก็ใส่เข้าไป เนี่ยเรียบร้อยนะครับตัวใหม่ตัวเก่านะ แล้วถ้ายังมีเสียอีกก็เปลี่ยนอีกครับ ก็ไม่ไม่นิยมเปลี่ยนทั้งหมดนะแต่จริงๆถ้าเปลี่ยนหมดก็ดีนะครับตัวนี้ก็แพงนิดๆนะครับแพงนิดๆเงินสองร้อยมีทอนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างครับด้านด้านล่างด้านล่างก็จะมีเราก็บัดกรีไปนะ อ่าตัวนี้เราก็คงต้องตัดนะครับเนี่ยตรงนี้ตัดออกเพราะว่า หม้อแปลงด้านนี้เขาตัดขาออกเพราะว่าชนกับตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมบัดกรีให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะประกอบแล้วก็ทดลองกันครับคราวนี้ว่า หม้อแปลงอ่ะเสียจริงไหมเสียแล้วจะเชื่อมได้ไหมหรือจะติด อาการ โอ ซี ของแผงนี้ด้วยนะครับก็ต้องลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับต่อกันนะครับหลังจากที่เปลี่ยนหม้อแปลงแล้วก็ประกอบเรียบร้อยนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ตัวไวร้ายนะครับ ก็โอเคผมก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเริ่มขั้นตอนใหม่เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่า เราเปลี่ยนหม้อแปลงเสร็จแล้วเราจะต่อสายแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับเราก็ต้องทดสอบเหมือนเดิมนะครับ ทดสอบเหมือนเดิมว่าเขายังใช้งานได้ตามปกติไหมนะครับ ก็ เริ่มต้นเลยนะ อ่ะอันนี้สายหม้อแปลงนะครับ สายหม้อแปลงก็เสียบเข้าไปนะ ก็ต่อ เราวัดไฟจุดนี้เหมือนเดิมที่ capacitor สี่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับวัดทีละจุดทีละจุดดูนะครับอ่ะเปิดเลยนะครับสาม สอง หนึ่ง โอเคไฟติดนะครับปกตินะ จากนั้นเราก็ สวิตช์ตรงนี้สวิตช์ตรงนี้สั่งให้ระบบพลาสมาทำงานนะครับ อ่ะลองดูนะตอนนี้ ตอนนี้ไฟยังไม่ทำงานนะครับระบบยังไม่ทำงานอะไรเราจิ้มที่ตรงนี้รอเราก็รู้แล้วนะครับกดเลยนะครับสาม สอง หนึ่งนี่ครับทำงานนะ ปึ๊ดนะครับหลักที่สองครับ สาม สอง หนึ่ง อ่าใช้งานได้หลักที่สามครับสาม สอง หนึ่ง หลักที่สี่ชุดนี้เป็นไฮโวลต์นะครับซึ่งเขาน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับสาม สอง หนึ่ง อ่าไม่ติดเพราะว่าเขาจะเป็นคู่ของเขาอยู่นะครับชุดคู่ไฟของเขานะ อ่ะลองดูครับ เราก็เช็คชุด อ่าไฟแรงสูงด้วยนะครับว่าออกไหมด้านนี้นะครับลองดูนะสาม สอง หนึ่ง ครับเนี่ย โอเค ออกครบหมด ทั้งสี่ตัวนะครับ แล้วก็ ต่อหม้อแปลงเข้าไปนะครับ ต่อหม้อแปลงเข้าไปให้ครบทุกลูกนะ อลองดูครับ เราก็จะกดให้ติ๊กทำงานเหมือนเดิมนะครับพอกดเสร็จแล้วก็ต้องไม่ ไม่ติด โอ ซี นะครับถ้าติดอยู่ก็ ก็ไล่หาอีกนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าติดอีกก็คงจะเป็นหม้อแปลงตัวที่เหลือครับที่เรายังไม่ได้เปลี่ยน ก็จะโชคดีอะไรปานนั้น อ่ะ สาม สอง หนึ่งเปิดนะครับ เปิดเสร็จไฟ โอ ซี ต้องไม่ติดแล้วก็ไฟเขียวต้องติดนะครับเท่านั้นเองนะสาม สอง หนึ่งอ่าเรียบร้อยนะครับ ก็หม้อแปลงเสียจริงนะครับอ่ะเรียบร้อย คราวนี้ก็ลุ้นกันอีกรอบครับ ชุดไฟแรงสูง จะติด โอ ซี หรือไม่ก็ชุดนี้นะครับชุดไฟแรงสูงตรงนี้จะติดไหมก็มีความเป็นไปได้ที่ไฟแรงสูงหม้อแปลงตรงนี้จะช็อตอีกนะครับ อ่ะลองดูครับ เราก็จะต่อไฟแรงสูงเข้าไปตรงนี้นะ สายไฟไฮโวลต์ตรงนี้เข้าไปนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะ ลองเลยครับ เปิดเลยครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ดูไฟแรงสูงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเราทดสอบไฟแรงสูงแล้วใช้งานได้นะครับ ก็จะเห็นการอาร์คนะครับ การอาร์คนะ สาม สอง หนึ่ง เนี่ยแรงมากนะครับ อ่ะโอเค ใช้งานได้ครับ ก็เหลือไปทดลองใช้พลาสมาดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำยังไงนะ มีอุปกรณ์มีอะไรหรือเปล่า อาจจะทดลองเชื่อมดูปกตินะครับ เพราะว่าตรงนี้ต่อหัวเชื่อมได้ด้วยนะครับ ผมก็จะลองใช้เชื่อมดูน่าจะได้ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องส่งกลับนะครับ เพราะผมก็ไม่มีอุปกรณ์อะไร ก็ลองดูครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็อาจจะจบคลิปนะ เดี๋ยวผมไปทดสอบหาวิธีการทดสอบนะครับ